ต่อกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงพระพุทธศาสนาหรือว่าผ้าเหลืองกันหน่อยนะครับ คนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นอดีตพระ แล้วก็คดีดังกล่าวนี้นะครับ ทางตำรวจสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ครับนำโดยทีมสารวัตรเจนะครับ รวบนายดวงดีอันนี้เป็นชื่อเขา ถ้าชื่อตามบัตรประชาชนเห็นระบุเอาไว้บอกว่าเป็นพระครูปลัดดวงดีนี่นะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของฉายานายดวงดีผ้าเหลืองปลอมนั่นเองครับ ซึ่งตำรวจสืบนครบาลรวบตัวในขณะที่เขาเนี่ยกำลังแต่งกายคล้ายพระภิกษุสงฆ์นะ
อืม
ก็คือมีการห่มจีวรสะพายย่านแถวแถวห้างดังก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าวในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ นอกจากนี้ยังพบว่านายคนนี้เนี่ยมีการสร้างเพจ Facebook ปลอมขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเปิดรับบริจาคออนไลน์นั่นเองครับ ก็เป็นเพจของพระผู้ใหญ่นั่นเองขณะที่สืบนครบาลนะครับก็ได้มีการจับกุมตัวนะครับ เจ้าตัวสารภาพบอกว่าติดการพนันออนไลน์แบบงอมแงมอย่างหนักเลยนะครับ ก็เลยทำให้หนี้สินท่วมตัวนั่นเองครับ อีกหนึ่งกรณีที่น่าสนใจเลยนะครับเนี่ยฮะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นชื่อเพจ Facebook นะครับที่เขาได้มีการปลอมเพจขึ้นมา เพื่อที่จะหลอกรับบริจาคกับผู้ใจบุญ สืบเนื่องจากชุดลาดตระเวนออนไลน์สืบนครบาลนะครับได้ไปตรวจพบการกระทำความผิดทางออนไลน์ จากเพจ Drama Addict นะครับซึ่งได้มีการแจ้งเตือนภัยเกี่ยวกับมิจฉาชีพ ที่มีการสร้างเพจปลอมใช้ชื่อว่า พระครูวินัยธรธรรมวงศ์วชิระโมลี ซึ่งได้มีการโพสต์หลอกให้ร่วมทำบุญ จึงได้ทำการสืบสวนจนทราบว่า คนร้ายคือนายดวงดีอายุ ยี่สิบสี่ ปี และได้เข้าทำการจับกุมตัวนะครับ ที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทย ภายในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว ย่านจตุจักรกรุงเทพมหานครนั่นเองครับเนี่ยฮะก็ไม่แน่ใจว่าไปทำธุรกรรมทางการเงินหรือเปล่า
อืม
นะฮะก็ถูกรวบตัวได้นะครับในช่วงที่อยู่ที่แถวแถวหน้าธนาคารนั่นเองครับ แล้วก็ระหว่างการจับกุมเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
ค่ะ
ยังอยู่ในผ้าเหลืองอยู่เลยอะเนี่ยฮะแต่งกายห่มจีวรสะพายย่ามด้วยนะนี่นะครับก็เป็นการแต่งกายหรือว่าใช้เครื่องหมายที่แสดงว่าเป็นภิกษุโดยมิชอบก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายอย่างชัดเจนนั่นเองครับ
อ้อ ค่ะ
พฤติการแห่งคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบนครบาลทำการตรวจสอบพบว่ามีการเปิดรับบริจาคในชื่อบัญชีกองทุนอุปถัมภ์วัดในชนบท เปิดโดยใช้ชื่อพระครูปลัดดวงดีนี่ครับ นายดวงดีซึ่งเป็นผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าตนเองเนี่ยไม่ใช่พระภิกษุสามเณรแต่อย่างใด แต่เดิมเคยบวชเรียนมาจริงๆครับ ต่อมาติดพนันออนไลน์จนเป็นหนี้ แล้วก็ได้หลบหนีหนี้สินจากวัด หลังจากนั้นลาสิกขาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ ก็สักประมาณ สามถึงสี่ ปีได้ ต่อมาตัวเองมีครอบครัวได้เห็นช่องทางจากแอดโฆษณารับบริจาค จึงได้ทำการเปิดบัญชีธนาคารต่างๆ ในชื่อพระครูปลัดดวงดี คือยังแอบอ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นพระครูอยู่นี่นะครับ
อืม
แล้วก็มีกองทุนสาธารณสงเคราะห์ และกองทุนอุปถัมภ์วัดในชนบท โดยในการเปิดบัญชีนั้นใช้ตรานะฮะเป็นตราตั้งฐานานุกรม พระครูปลัดรัตนวรเมธี ซึ่งตนเองได้มีการปลอมขึ้นมาในการยืนยันตัวตนกับทางเจ้าหน้าที่ธนาคารนั่นเองครับเนี่ยฮะก็เป็นที่มาที่ไปที่ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเดินทางไปทำธุรกรรมที่ธนาคารแห่งนี้นั่นเองครับ ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจับกุมตัวพร้อมของกลาง ได้นำส่งกับพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธิน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ ทางด้านของท่านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีหรือท่านผู้การจ๋อผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาลฝากเตือนประชาชนที่ชอบทำบุญ ควรจะมีสตินะฮะเน้นย้ำคำนี้เลยต้องมีสติ
ค่ะ
ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นเพจของวัดหรือของพระหรือหน่วยงานจริงนะครับซื้อของทำบุญกับร้านค้าที่มีตัวตนและน่าเชื่อถือเท่านั้น ตรวจสอบบัญชีผู้รับเงินให้ถี่ถ้วน กรณีรับบริจาคในนามบัญชีส่วนตัว ไม่คลิกลิงก์ไม่แอดไลน์คนที่เราไม่รู้จัก ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว สุดท้ายขอให้ทุกท่านมีสติด้วยครับ
ใช่ไหมโพสต์รับบริจาค ทีเนี้ยตอนที่โพสต์อ่ะ เรายังบวชอยู่ไหม
ไม่
ไม่แล้วใช่ไหมอ่าตอนแรกเราบวชอยู่อยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วแล้วยังไงต่อ
แล้ว พอเรียนจบเรียนธรรมสามประโยคแล้วก็ไปสอบเข้าเรียนมหาลัยครับมหาลัยสงฆ์
อ่า อ่า
แล้วทีนี้ปีหนึ่งปีสองก็มีเพื่อนชวนครับ
อ่า
เพื่อนชวนให้เล่นการพนันแต่ก็ยังไม่ได้เล่นแต่พอปีที่สามเนี่ย
อืม
ก็เกิดความเครียดจากปัญหาต่างๆครับก็เลยไปเล่นเพราะว่าเพื่อนบอกว่าให้ให้เล่นคลายเครียดอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าก็คือ
แล้วทีนี้
ตอนแรกก็เป็นพระอยู่ดีๆแล้วก็ก็เริ่มเข้าไปเล่นการพนัน
ใช่ ใช่ครับเล่นประมาณห้าหกเดือนนะครับเล่นประมาณห้าหกเดือนแล้วทีนี้เป็นหนี้ครับติดหนี้
อ่า เป็นหนี้เท่าไหร่
ประมาณสี่เกือบห้าแสนประมาณห้าแสน
ห้าแสน
การพนันประเภทอะไรเนี่ย
อ่าการพนันออนไลน์ครับบาคาร่า
คาร่าออนไลน์นะอ่า ครั้งเนี้ยเป็นการจับกุมนะครับจับกุมในความผิดเกี่ยวกับการแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์นะครับเลียนแบบนะและการทำเอกสารที่เราทำปลอมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะไปตรวจสอบอย่างอื่นเพิ่ม ถ้ามีผู้เสียหายหรือมีผู้ที่เขา มองว่าเขาเสียหายเกี่ยวกับการที่เราหลอกให้เขาโอนเงินเข้าไปนะครับ ก็อาจจะมี อะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับทีเนี้ยเราหลอกแบบเนี้ยต่อไปคนจะบริจาคเขาจะรู้ได้ไงว่าอันไหน วัดจริงอันไหนพระปลอมนะครับมันทำให้ เราเป็นพระมา แล้วเรามาหากินกับผ้าเหลืองเนี่ยมันทำให้พระพุทธศาสนา เสื่อมนะ จบอันนี้ก็ กลับตัวกลับใจนะครับ